สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวรถแคมปิ้งของหม่อมถนัดแดกให้ทุกคนได้ดูเพราะว่าคลิปก่อนที่เราเคยมาที่ PhanpeeLaMare กำแพงแสนนี้เราก็มาตั้งแคมป์กันแล้วครั้งหนึ่งแต่มีหลายคนบอกว่าอยากให้ผมรีวิวรถอย่างละเอียดอันนี้เป็นอะไรฮะเป็นอะไรฮะ
ภาคพูดแทนเธอพูดฉันก็แบบ ภาค
คือต้องบอกก่อนว่ารถแคมปิ้งหม่อมถนัดแดกเนี่ยเริ่มต้นมาจากการที่เราต้องซื้อรถจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ใช้รถ SUV มาสักพักใหญ่แล้วนะครับแล้วก็ SSUV ก็ใช้มาหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Bentley เป็น BM X5 BM X7 แต่คันนี้ที่เอามาทำเป็นแคมปิ้งเนี่ยมันคือยี่ห้อ Ford Raptor ตัวปี 2021 นะครับตอนแรกตั้งใจซื้อมาก็คือว่าผมทำเรื่องของการพัฒนาที่ดินมาสักระยะหนึ่งแล้วหลายคนก็คงรู้นะครับจะเอา BM เอา Bentley ไปลุยเนี่ยมันก็คงยังไม่ใช่ที่เลือก Ford Raptor นี้เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยมันก็เป็นรถกระบะที่ไม่ใช่กระบะรู้ไหมว่าเพราะอะไร
อืม
ก็กระบะมันก็ต้องมีแหนบแต่นี่ไม่มีแหนบนะครับราคาก็อยู่ที่ 1,700,000 กว่าบาทก็ถือว่านิ่มกว่ารถกระบะทั่วไปในเรื่องของระบบช่วงล่างแต่ก็ไม่ได้เท่ารถเก๋งหรอกนะคือต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยก็ขาดแค่เรื่องของออปชั่นจุกจิกจุกจิกเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นเบาะข้างเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไฟฟ้า
คนนั่ง
เป็นแค่เบาะของคนขับเท่านั้นแล้วก็ไม่มี memory ของตัวเบาะนะครับเพราะฉะนั้นเวลาขึ้นเวลาอะไรก็ต้องปรับกันใหม่เพราะว่าบางทีผมก็ขับคุณต้อยก็ขับเครื่องยนต์ก็อยู่ประมาณ
อ่า
2,000 ซีซีซึ่งมันก็อืดไปนิดนึงนะครับแต่ว่าผมก็ไปเพิ่มไอ้ตัวที่เป็นคันเร่งไฟฟ้า
สปีด
มันก็ทำให้ออกตัวได้เร็วขึ้น
ค่ะ
นะฮะแต่ก็ที่เจอปัญหามาคือเคยไปติดหล่มอยู่ครั้งหนึ่งก็เลยต้องใช้รถไถขึ้นมาอันนั้นมันอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้เรียนรู้เรื่องระบบรถแล้วก็
อืม
ลงไปในที่มันเหลวจริงๆแต่ถามว่ารถเนี่ยสมรรถนะหรืออะไรเนี่ยก็โอเคเลยนะฮะและสิ่งที่เจอปัญหาอีกอันนึงต้องเรียกว่าเป็นละเลยแล้วกันลืมกุญแจไว้ในรถแล้วพอปิดปึ้งมันล็อกเองเลยก็เรียกช่างกุญแจมาก็โดนไปอีก
อืม
2,300 ตัวใหม่เนี่ยที่มาปีหน้าเนี่ยก็น่าจะพัฒนาดีกว่านี้แหละนะแล้วก็บริการหลังการขายก็อาจจะต้องปรับปรุงอีกนิดหน่อย
อืม
นะครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยเรารู้แล้วว่ารถเราเนี่ยเราซื้อมาเพื่ออะไรแต่เวลาเราไปทำที่ดินหรือไปทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องอยู่กับมันทั้งวัน
ค่ะ ใช่
นะครับแต่ผมว่าก็จะไม่ใช่สายแคมปิ้งที่จะมาแบบนอนกินในรถอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเองเป็นคนตัวใหญ่เวลาจะไปนอนเนี่ยผมก็จะไปนอนรีสอร์ทแต่ว่าเวลาใช้ชีวิตทั้งวันเนี่ยผมก็จะอยู่กับรถคันนี้นะครับเราก็ทำมันมาเพื่อที่จะเป็น
อืม
Kitchen Camping Vehicle หม่อมถนัดแดกก็แล้วกันนะครับอ่ะเราพามาดูก่อนอันดับแรกเลยผมอยากให้ดู Awning Shadow นะครับอันนี้ต้องบอกว่าคุณต้อย
ค่ะ
จะถือว่าทำไมวะ
ชอบ
มันเป็น awning เนี่ยก็คือ ตัวกันแสงนะครับกันแดดกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียก
อ่าฮะ
awning shadow นะครับ มันก็จะเป็น shadow ยังไง ก็ดู shadow แปลว่าอะไรคุณต้อย
ชาโด ข้อเงาเหรอ
มันบังเงาอ่ะอันนี้มันคุมได้เกือบ เรียกว่าครึ่งรถเลยก็ว่าได้นะครับก็คือ
แต่ ง่ายมาก
ตั้งแต่ด้านข้างมาจนถึง ด้านหลังเลยทีเดียว
อืม
Awning Shadow ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่เกือบ 70,000 บาทตัวนี้ไอตัวครอบกระบะเนี่ยคือตัวนี้ราคาประมาณ 120,000 นะแต่ที่ชอบมันเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนไอกระบะทั่วไป
อืม ค่ะ
คือมันจะเป็นอลูมิเนียมแล้วก็เชื่อมด้วยมือเป็นงาน handmade นี่อันนี้ก็จะเป็นชุดพวก เครื่องปรุงอะไรต่างๆก็มีฝาปิดฝาเปิดอย่างนี้ไอเพราะไอตัวเนี้ยไอตัวกล่องเนี่ยก็เกือบหมื่นแล้ว เนี่ยเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะฮะฝาท้ายนะครับหรือกระบะท้ายนะครับก็มีอีกประตูหนึ่งให้มีอีกหน้าต่างหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเก็บอุปกรณ์อันนี้ก็เป็นตู้เย็นนะครับแล้วก็มีที่ดึงเนี่ยดึงปุ๊บเป็นรางสไลด์ออกมาแล้วก็ยกขึ้นเพื่อที่จะ สะดวกในการหยิบก็คือมาแนวนอนแนวตั้งได้ในนี้ผมก็จะแช่เนื้อไว้แล้วก็น้ำนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแคมปิ้งสเต็กเนื้อกันอันนี้ก็เป็นอุณหภูมิ frozen นะครับ เป็นไฟ 12 โวลต์นะครับในตู้เย็นใบนี้นะฮะ แล้วก็จะมาให้ดูต่อ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบน้ำนั่นเองนะครับเราก็กดปั๊มแล้วก็ฉีดได้นะ
อ่า
ฉีดได้เอาไว้ล้างจานล้างมือล้างโน่นล้างนี่ล้างไปให้หมดแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นการเก็บอุปกรณ์ข้างบนนี้ก็จะเป็นโต๊ะพับ เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันอันนี้ราคาอยู่ที่ 13,000 บาทนะครับชุดนี้ชุดโต๊ะนะฮะแต่ตัวตู้เย็นเนี่ยอยู่ประมาณ 25,000 ถึง 30,000 บาทจะไม่ได้ละแล้วตัวลิ้นชักเนี่ย ก็สะดวกเหมือนกันนะครับเพราะอะไรเอาไว้เก็บ นี่ถังขยะได้อ่างล้างจานได้แล้วก็มีของคุณต้อยด้วย เอาไว้สำหรับ
ไม่ต้อง
คนที่ไม่สูงมากบันไดนั่นเองเผื่อไว้
บันไดเอาไว้ขึ้นรถไว้ปีน
ปีนป่ายอะไรเงี้ยนะฮะ ตัวนี้ก็ไม่กี่ตังค์หรอก1,000 กว่าบาทอันนี้เหมาะสำหรับคุณต้อยเขา
แต่มัน แข็งแรงอยู่
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่
เอา
น่าสนใจก็คือ
อ่าใช่ใช่ใช่
เป็นชั้นวาง แก้วนั่นเองนะครับลิ้นชักเราก็สามารถล็อกได้อันนี้เป็นลิ้นชัก นำเข้ามาจากออสเตรเลียนะอันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าชั้นวางแก้วแล้วกันแบบนี้
กาแฟ
ก็สะดวกสบายแล้วก็มาทางนี้ เดี๋ยวค่อยรื้อพวกกล่องออกมาให้ดูอีกทีว่า ในบรรดากล่องบล็อกพวกนี้เราเก็บอะไรบ้างข้างนี้ผมก็จะมี awning แบบปกติทั่วไปแต่อันนี้ก็เป็นของนำเข้ามาจากออสเตรเลียเหมือนกันเป็นฝั่งขวาของคนขับแต่ว่าฝั่งซ้ายเนี่ยเราก็จะใช้ awning shadow แล้วก็ประตูที่3ก็มีอีก หน้าต่างที่ 3นะครับ
ต่าง
ตรงนี้ก็จะเป็นฝักบัวเอาไว้อาบน้ำ
ล้างตัว
แบบว่าเปิดแล้วอาบอู้ สบายไปนะครับแล้วก็มีถังที่เก็บน้ำเนี่ย ประมาณ60 ลิตรอยู่ตรงนี้นะ อ้าว นี่อยู่นี่ถังเก็บน้ำ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมารื้อของกันว่าที่เรามีอยู่ เราเอามาวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างอันดับแรกเลยก็เป็นถังแก๊สนะที่เราเตรียมมาเดี๋ยวดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรอ้าว นี่อะไรเอ่ย
อันนี้กล่อง
ออกมาดูเป็นลัง เรียกว่า เยอะไปหมดเลย เครื่องครัวนะ
ปรุง
ลังนี้ก็เขียนไว้แล้วนี่เป็นลำโพงกับตะเกียงแล้วก็นี่เป็นเก้าอี้พับนะรับน้ำหนักได้150 กิโลอ้าวแล้วอันนี้เลยนะฮะเป็นเตาสเต็กจากประเทศเยอรมนี นี่ก็ขนมาได้สบายๆนี่
โอ้โหเธอยกมาทั้งลังเลยเหรอ
อ้าวอันนี้มันเหมาะสำหรับแคมปิ้งเธออันนี้เป็นภาชนะต่างๆ พวก ถ้วยจาน แล้วก็ช้อน อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ ถามว่าทำไมเราต้องมีแบตเตอรี่มา มันเป็น power bank ขนาดใหญ่แล้วกันทำไมเราต้องมี เรามีเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดนั้นเลยเหรอ ตู้เย็นก็ใช้ไฟ 12 โวลต์ ไม่ใช่ เรามาเพื่อสิ่งนี้ครับ เครื่องทำกาแฟครับผม
เอา
พกมาเองเลยเห็นไหม นี่เพื่อเรา เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้ากันแล้วกันอ่ะ แล้วก็อ้าวมาแล้วอันนี้พัดลมพันปี อันนี้แบบแคมปิ้งเลยนะครับ 2,300 บาท ขายของนิดนึง สั่งได้ที่เพจตามใจปรารถนาและเพจหม่อมถนัดแดกนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าถูกมากแล้วก็ลมแรงมาก เหมาะสำหรับสายแคมปิ้งเลยนะอ้าวเดี๋ยวเรามาตั้งแคมป์กันเลยดีกว่า ลุย เอาลงมาสิ เอาโต๊ะมาด้วย
โอ้
เอามา
ไปขนของลงก่อน
โอเค เอาละครับ เราก็ set up เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่เราขนกันมานั่นเองเอาอันดับแรกเลย เดี๋ยวผมจะมาทำปลาก่อนนะฮะ เป็นปลาดอลลี่นะครับผม แล้วเราก็มีน้ำที่ใช้ล้างปลาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะอ่ะคุณต้อยเอาเกลือเอาพริกไทย
ใส่เกลือลงไป
อ้าว โอ้ต่ำๆสิคะ โอ้ย ดีมาก อ้าว แล้วก็พริกไทย แล้วก็เป็นน้ำมันมะกอก นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มีผง โรย เรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าไปที่เตา ที่เราเตรียมมานั่นเองนะฮะ ก็รอสักครู่หนึ่งก่อนที่เราจะไปทำเนื้อ เดี๋ยวเรามาทำสเต็กปลากันก่อน แล้วครับเราก็กลับปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกด้านหนึ่งแล้วเราก็เข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับระหว่างนี้เราก็จะมาเตรียมเนื้อกันนะครับก่อนอื่นเลยผมก็จะใช้น้ำมันมะกอกนะอันนี้วันนี้เป็นเนื้อ dry age นะครับส่วน prime rib นะครับที่ผม dry age เองไว้ทั้งหมด85 วัน
อืม
นะครับผม
ค่ะ
แล้วก็เกลือพริกไทยเพราะว่าเนื้อ dry age เนี่ยความชุ่มชื่นมันจะหายไปแต่มันแลกมาด้วยกับความเข้มข้นของเนื้อนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเติมความชุ่มชื่นของมันกลับลงไปหน่อยก็ด้วยน้ำมันมะกอกช่วย นะฮะปลาเราก็น่าจะได้แล้วล่ะเป็นสเต็กปลาดอลลี่นะครับวันนี้ แล้วก็เอาออกมาพักข้างนอกโอ้โห สวยทีเดียวเชียวนะแต่ว่าแพ้อะไรรู้ไหม
อะไรจ๊ะ
แพ้เธอ ความสวยอะฮะอ่ะต่อไปเราก็จะเอาเนื้อเจ้า prime rib เป็นส่วนโทโมฮอคนั่นแหละแต่ว่าเราไปตัดกระดูกเขาก็เลยเรียกว่า prime rib ใส่เข้าไปเป็น dry age เข้าไปพร้อมกันเลย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอาหารมื้อเช้าวันนี้ ระหว่างผมกับคุณต้อยนะครับในวันสิ้นปี 64 นะครับเริ่มต้นปีใหม่ในปี 65 นี้หม่อมถนัดแดกแล้วก็คุณต้อยก็จะเดินทางทำคลิปกันต่อไปแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้นะครับเรามาอัปเดตกันว่าปีที่ผ่านมาเราทำอะไรไปบ้างนะครับแล้วปีต่อไปเราจะทำอะไรกันต่อนะฮะ
อือฮึ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยร้านข้าวแกงถนัดแดกนะครับเราก็ทยอยกลับมาเปิดสาขานะครับหลังจากที่เจอวิกฤตโควิดไป2ปี
อืม
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสวนตามใจปรารถนาเราก็ดำเนินกิจการคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการให้เช่าสถานที่ในพิธีแต่งงานจัดเลี้ยงนู่นนี่นี่นั่นอะไรไปนะครับอันหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะเป็นทางที่เราชอบก็คือการทำที่ดินขายเพื่อที่จะสร้างบ้านพักตากอากาศในสถานที่จังหวัดใกล้ๆกรุงเทพเป็นบ้านหลังที่2นั่นเองนะครับในบรรยากาศที่เรียกว่าเป็นลาแมในโครงการพันปีลาแมนะครับไม่ว่าจะเป็นที่กำแพงแสนอำเภอเมืองนครปฐมแล้วก็อีกหลายๆที่นะครับที่เราเตรียมไว้ให้นะครับก็รอดูกันในปี 65 ตอนนี้เราก็พักเนื้อได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็มาจัดการเพื่อที่จะเตรียมแดกมันนั่นเองนะฮะวันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับมันเป็นคลิปแคมปิ้งสเต็กพันปีลาแมกำแพงแสนนะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องไม่ธรรมดา
ย่างเก่งอะเนี่ย
อ้าว เขาเรียกว่าฝีมือ
ยอมรับยอมรับต้องให้เขา
นี่ต้องบอกว่าฉันทำเนี่ยมันเป็น คลิปส่งท้ายปีให้กับคนดูด้วยแล้วก็เป็นการต้อนรับปี 65 ให้กับคนดูทุกคนด้วยนะครับก็อวยพรหน่อยสิคุณต้อยอวยพรหน่อย
ค่ะ อวยพรสำหรับปีหน้าปี 2565 เราก็ยังคงต้องอยู่กับโควิดแต่ขอให้ทุกคนทุกท่านคือดูแลตัวเองดูแลครอบครัวดูแลคนที่เรารัก สุขภาพแข็งแรง
มาคุณต้อย
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้เนื้อที่พร้อมแล้วเมื่อกี้นี้เราก็ใส่ผงโรยเนื้อเข้าไปก่อนที่จะเอาขึ้นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเตาแบบนี้เนี่ยข้อดีมันก็คือมันพกพาไปที่ไหนก็ได้แล้วก็ทำง่ายนะครับเพราะว่ามันเป็นเตาแบบซาลาเมนเดอร์นะครับเตาใบนี้ก็อยู่ประมาณ 50,000 บาทที่สำคัญมันขาดเรื่องกลิ่นเพราะฉะนั้นกลิ่นเราก็สร้างแม่งเองเลยอ้าวคุณต้อยจุดคบเพลิงนี่เครื่องทำกลิ่นนะครับวันนี้ก็ใช้ไม้เชอร์รี่วูด
ลมควันเลย
ลมควันอัดควันอัดกลิ่นมันเข้าไป คราวนี้เราก็ได้ perfect steak เป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาเป็นว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนเตาซันตามาเรียของเราที่อยู่ที่สวนตามใจปรารถนากับเตาย่างคอมโมโดแต่ว่าเวลามาแคมปิ้งเนี่ยก็ถือว่ามันก็ใกล้เคียงแล้ววะ นะ
ง่ายง่าย
ก็อวยพรให้ FC ทุกคนนะครับมี2อย่างที่ผมอยากจะบอกก็คือ1ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับก็คือมีเงินมีทองมากมายก่ายกองแล้วก็2ก็คือเรื่องสุขภาพนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยครับความสุขกับความสบายนะครับแยกกันให้ออกความสุขบางทีมันไม่ต้องใช้เงินเยอะ นะครับเช่นเรากินข้าวกับครอบครัวอยู่กับลูกอยู่กับภรรยาอยู่กับคนที่เรารักความสุขคือสิ่งที่ทุกคน ทำได้บ่อยแล้วก็ทำมันซ้ำๆแล้วก็อยากกลับไปทำอีกนั่นเองนั่นคือความสุขนะครับบางทีมันไม่ต้องใช้เงินเลยแต่ความสบายก็อยากให้ทุกคนมีด้วยความสบายคือมันต้องใช้เงินใช้ทองซื้อความสบายเช่นเนี่ยอยากซื้อรถอยากซื้อนู่นอยากซื้อนี่นั่นคือความสบายนะของเราอยากมีบ้านใหญ่ก็ต้องทำงานขยันทำงานก็ขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ที่สำคัญสุขภาพ
อ่า ใช่ค่ะ
ต้องมีด้วยนะครับวันนี้เราก็เตรียมตัวแดกเลยนะ โอ้โห โอ้ยวันนี้ฉันตั้งใจทำให้เธอสุดฝีมือเลยนะคุณต้อย
สมมตินะ
มื้อนี้ต้องเป็นมื้อพิเศษสำหรับเราสองคนนะคะ
โอ้ย
โอ้ยมีเนื้อด้วยบ้องเบ็ดทิ้งไปเลยไม่ตกแล้วปลา
อื้อหือนี่ผมเห็นบ่อพี่เสกนี่ใหญ่ๆนี่คือแบบโหนี่มันที่ไหนนะพันปีกะละแมพันปีกะละแม
อุ้ย
แบบนี้เขาไม่เรียกบ่อ
ครับ
เขาเรียกทะเลสาบครับ
ทะเลสาบ
ทะเลสาบ
ไม่ใช่กะละแมด้วยนะฮะ ละแม
อ๋อลาแม
ละแมภาษาฝรั่งเศสแปลว่าทะเลสาบ
ครับ มันคือภาษา
เออเอ้ยพี่อันนี้อุ้ยพี่ย่างไว้เดี๋ยวผมขอพี่ต้อยเอาช้อนต้มให้ผมหน่อยครับ
อืม อุ้ย
ผมเอา
เอาใช้เดี๋ยว
เด็ก
รบกวนด้วยครับพี่ต้อย
เด็กพวกนี้
ผมกะมาเยี่ยมมาตกปลาแล้วก็มาดูที่ดินเนี่ยพี่เสกเผื่อว่าแบบอีกหน่อยใช่
อ๋อจะซื้อที่พี่เหรอ
ใช่ครับใช่
ไม่ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อ
อันนี้คือโทมาฮอกอะครับ
เฮ้ยขอบคุณครับ
Prime rib diet
Prime rib diet
ไดเอทด้วย
คืออุ้ย
อืม อืม
อันนี้ใครทำเนี่ยครับ
กูครับ
ทำเองเลยเหรอฮะเดี๋ยวผมลองชิมนะ
อืม
ทำให้เมียแดกครับ
ใช่
เป็น breakfast ส่งท้ายปี
อืม
อืม
ต้อนรับปีใหม่
อืมสวัสดีปีใหม่ครับพี่ต้อย
ครับ
อร่อยครับ
หอมหอมมากหอมลมควัน
กูกลืนน้ำลายทั้งเอื้อกเลย
อืมคือแบบยังมีฉ่ำๆมีความฉ่ำๆไปคำนี้
เนี่ยดูเนื้อแบบ โอ้
เนื้อไดเอทด้วย85วัน
อืม
เราจะแจกช้อนให้เรากันเองไหม
จะทันมันหรือเปล่า
อืม
อะไร
ปลา
ใช่
เฮ้ยอุ้ยพวกเราลำบากตกกันอยู่ครึ่งวันนี่ปลาดอลลี่
โหแล้วมาเป็นสเต็กด้วย
อืม นี่นี่นี่
โหยน่ากินมาก
เราคนละครึ่งชิ้นก่อนแล้วมา
คนละชิ้นเลยก็ได้นะ
มา
มาว่าแล้วเดี๋ยวก็ให้พี่เสกกับพี่ต้อยคนละครึ่งชิ้น
แล้วพี่เตกกับพี่ต้อยแบ่ง คนละครึ่งใช่
แบบโห กินนี่บรรยากาศดีมาก
ใช่
ปีหน้าคิวไปไหนบ้างคะไปต่างประเทศไหมออกไปข้างนอกไหม
เนี่ย
ออกไปได้เลยนะ
ทำไมอะฮะ
<laughs> ปีหน้า
พี่ไปไหนผมไปนั่นแล้วนะค
อ๋อ
<laughs> ออกไป
รับ
ต้องดูว่าพี่เสกกับพี่ต้อยไปเที่ยวไหน นี่ฮะ เดี๋ยวผมลองชิมให้ว่าอร่อยไหมเมื่อกี้ผมเห็นเดินมาส่องๆเห็นพี่ต้อยโรยเกลือพริกไทยอยู่
อืม
มีสองด้วย
นี่
โอ้โห
กินแบบสองคำหมดตัวนะ
เอา
<laughs> ผมด้วย
แดกซะหน้าแดกเลย
อร่อยมาก
นี่ครับผมกินแบบสองคำหมดตัวครับอันนี้คือครึ่งตัวไปครับ
ใครชวนมันวะ
ปีหน้าเราอยู่กันแต่ในบ้านไหม
ต้อง
เราไม่ต้องไปไหนหรอก
ล็อกประตูบ้านด้วยนะ นี่ขนาดมากำแพงแสนนครปฐมมึงยังตามกูมาอีกเหรอเนี่ย
นี่เราปิดท้ายปีก็ยังจะมีสองคนนี้ตามมายันเงาอะ
พี่หม่อมทำสเต็กอร่อยมากนะฮะอันนี้พี่ต้อยน่าจะชอบน่าจะชอบ
อืม ใช่
น่าจะชอบนะ
อืม น่าจะถูกปากพี่ต้อยมากนะ
จะหมดแล้ว ยังไม่ได้แดกกันสักชิ้นเลย
เรารู้สึก
เอาเลยพี่
เหรอ
เอาเลยกินเลย
เกรงใจ กูเกรงใจ
ไม่เป็นไร อืม อืม
อุ้ยผมขอลองอีกชิ้นนะได้ไหมโอ้โหชิ้นนี้แบบมันแบบ มันดูแบบ
อืม
โอ้โหดึงมาก
โอ้
กินมันด้วย
แบบหนึบ
อืมคืออะไรคือเกลียวมัน
มึงเคี้ยวก่อน
แล้วมันเข้มข้น
มึงเคี้ยวก่อนแล้วค่อยพูดก็ได้
คือ รสชาติเนื้อเข้มข้นมากอะพี่หม่อม
เอ้ามันเป็นเนื้อไดเอทไง
อืม
เขาเรียกว่าแดกความลึกซึ้งแล้ว
ไดเอทเท่าไหร่นะเธอไดเอทไว้
อืมใช่ครับมัน
85 วันเกือบ3
อืม
เดือนน่ะ
อืม
เพื่อจะทำให้เมียกูแดกในวันนี้
โหมันหอมมากจริงฮะ
อืม
เอาหมด เฮ้ย
อืมอืมอืม หนึ่งชิ้นนึง นี่พี่หั่นเลย
หอมนะเรา
อืม
ให้กูหั่นให้ด้วย
<laughs> ผมมันไม่เป็น
หอมโอ้โห
อืม
ไม่ทันได้แดกเลย
เดี๋ยวเมื่อกี้ไอ้ชิ้นนี้มันหายไปไหนอะ ไอ้จานเนี่ย
มันไปแล้ว
นี่ร่อนจากกระดูก
มันไปแล้ว
โอ้โหเอ้ย พี่เสกวางมีดก่อนไหมฮะ
กูจะจับมันให้มั่น
<laughs>
พี่ใจเย็น
ผมลองชิมโหแต่มันก็ยังแดงๆอยู่นะฮะอันนี้เรา
มันจะแดงน้อยกว่าหน่อยนึง
อันนี้มันเป็นมีเดียมไง
เดี๋ยวผมชิม
ใช่
ไอชิ้นเมื่อกี้
ให้แล้วบอกว่าเป็นไง
มันเป็นมีเดียมแร
อืมอร่อยคนละแบบ
อืม
อืม
หิวข้าว
หั่นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ก็ดีนะฮะกินง่ายดี
อืม
ไปก่อน
อะไร
กาแฟ
นี่ครับเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นะครับพวกผมสองคนก็ขอสวัสดีปีใหม่พี่ทั้งสองคนนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
คนละด้าม
คนละด้าม
ให้กระดูกคนละด้ามเลย
กูตั้งใจทำให้เมียกูสุดฝีมือเลย
อืม <laughs>
น้องสวัสดีปีใหม่
เอากินกระดูกไปแม่
เอางั้นเหรอ
เอาเถอะ
อร่อยใช่ไหมครับ
อืม โหยน่ากินโหยน่ากินมาก
กินเหมือนโกรธ <laughs> กินเหมือนเก็บกดเหมือนเป็นอะไรสักอย่าง จะร้องไห้ ฉันรู้สึกเหมือนเธอกินไปแล้วเธอจะร้องไห้ <laughs> เธอจะร้องไห้ได้ไหม
โอ้ย กินดูน่ากินมากอ่ะ
อืม
ยัง
แอบหันไปกินเนี่ยเห็นไหมแอบหันไปกินั
มึง ย งพูดกันไม่จบ
โอ้โหเดี๋ยวผมกินส่วน
ยังแดกกันไม่เลิกยัง
มัน
เขาเหรอ
ไม่ใช่เธอ
อืม
สวัสดีปีใหม่ครับ บ๊ายบาย
อืม
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีปีใหม่ครับ
แม่งแดกกันเกลี้ยงเลย
คันเลยนะไม่ไหน
ไม่ใช่เธอมัน เฮ้ย
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็นน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก